สวัสดีครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม เมื่อวานนี้ร้อน วันนี้หนาวขึ้นอีกแล้ว ควันออกปากมือสั่นเลยครับผม วันนี้ที่ต่างจังหวัดที่ภาคอีสานนะครับ สำหรับใครที่ชอบกล้วยไม้ตระกูลสายนะครับผม กำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกนะครับ กล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอมนะครับ ตัวนี้เป็นเอื้องสายสามสีนะครับผม ปลูกแบบห้อยหัวนะฮะ ปลูกแบบห้อยหัวลงแบบนี้ ห้อยหัวลงแบบนี้นะครับผม เวลาออกดอกก็จะออกมาตามช่อทั้งหมดเลยแบบนี้นะครับผม เขาจะออกดอกมาแบบสวยอลังการสะพรั่งเลย เป็นพวงระย้าเลยนะครับผม งานกอสวยนะครับ สำหรับเอื้องสายสามสี 1 กิโล 800 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม พิเศษ 3 กิโล 2,000 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สำหรับท่านใดที่สนใจทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 มีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับผม โทรหาผมโดยตรงเลย แอดไลน์ก็เบอร์นี้เบอร์เดียวคือ 0959418988 นะครับ บัญชีโอนบัญชีแค่สุภกิจจุลชาตินะครับ บัญชีอื่นเป็นมิจฉาชีพนะ ผมบอกก่อนนะครับ เอื้องสายสามสี 1 กิโล 800 บาท ส่งฟรีครับผม วัสดุปลูกก็เป็นกาบมะพร้าวสับปลูกแบบห้อยหัว ชอบร่มรำไรนะครับผม ปลูกห้อยตามต้นไม้เลยก็ได้ มัดติดนะครับผม กล้วยไม้ฤดูนี้นะครับผม เขาจะทิ้งใบทั้งหมดนะครับผม ไม้ป่าทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกทั้งหมด แล้วเขาก็สักพักหนึ่งเขาก็จะแตกยอดใหม่แล้ว เขาจะทิ้งใบประมาณเดือนกว่าๆครับผม ที่จะเป็นเหมือนหัวโล้นแบบเนี้ย เขาจะทิ้งไปประมาณเดือนกว่าๆ สักพักหนึ่งก็จะเริ่มแทงช่อแทงตาดอกออกมาแล้วนะครับ คือไม้สวยนะฮะ เอื้องสายทุกชนิดเรามีนะครับผม กล้วยไม้ป่าทุกชนิดเรามีขายและจัดจำหน่ายนะครับ ใครสนใจเอื้องสายสามสีนะ 1 กิโล 800 บาท รูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะครับผม 1 กิโล 800 ส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับผม จัดส่งบริษัทขนส่งแฟกนะครับผม แล้วก็บริษัทสีส้ม แล้วก็จะมีตัว J&T สีแดงนะครับผม เคอรี่ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตร ใครสนใจโทรมานะครับผม กล้วยไม้ป่าทุกชนิด เอาไปปลูกได้เลย นักสะสมกล้วยไม้ป่านะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ